อังกฤษบ้างเอา
B bird
นก
นก
C cat
เงี้ยว
D dog
อุกาโต
D dog
อุกาโต
D dog อะไรล่ะ
อุกาโต
ลูกกระโตแล้ว
เอา D dog D dog อะไรจ๊ะ
อุกาโต
D dog ก่อนนะลูกเร็วเร็ว
นกหมา
เอา D dog หมา
E elephant
จันบิน
นี่เอานี้ก่อนลูก E elephant อะไรจ๊ะ
Elephant
เร็ว
ตัวนี้ตัว
เอานี้
จิ้งจก
สุนัขจิ้งจอกเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ก่อนนะคะ E elephant อะไรจ๊ะ
ดัง
จัง
แล้วนี่อะไร
F fox F fox อะไรจ๊ะ F fox
Fox
สุนัขอะไรนะ
ตัวนักจิ้งจก
สุนัขจิ้งจก
กันกัน
G gun
Gun อะไร
บิน
ปืน
H
H home
Home อะไรลูก
มันโยมัน
บ้าน อ้าว
I อะไรลูก
I ink
นังวิก
น้ำหมึก
J
J joker
โกตาดก
ตัวตลกอะไรจิกจ๊ะ
ตลกแล้วนี่อะไรเนี่ย
K king
ดาดา
พระราชา L lion lion อะไรจ๊ะ
จิงโจ้
จิงโจ้
นัง
M อ๋อ monkey M monkey อะไรจ๊ะ monkey อะไรลูก
ลิง
อ๋อลิง
มังกีเป็นเหว
N
ฮะ
ไม่ได้
มาลายเนี่ยมาลายอยู่
เอา
นั่งนี่มาเลย
หนังสือม้าลายอยู่ลูกอยู่เอาน้องมันปันท่องอันนี้ต่อไหมจ๊ะ ไม่เอาแล้วเหรอ
ตัวหญิงไปเอามาให้แล้ว